ดาวของคนอื่นอาจจะอยู่บนฟ้า แต่ว่าดาวของนัทอยู่ตรงนี้
แล้วคุณจะสนใจทำไมพวกผมจะอยู่หรือผมจะตาย
ทำไมนัทถึงไม่มาหารัน
ถ้ามึงตั้งใจมาเยาะเย้ยมึงทำสำเร็จแล้วไอ้นัท
ไอ้สันมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด
จะบ้าหรือเปล่า
หน่วยเอราวัณพร้อมปฏิบัติหน้าที่
รับทราบครับ กระสุน
ล้านนัด
ดราม่าดุเดือด
ดูเดือดดูเดือดแล้วก็แบบความรักพกพ้องรักเพื่อนฝูงนะอะไร
ใช่อาชีพ
สามเศร้านิดๆไหมเรียกว่าสามเศร้าไหม
สามเศร้านอกจากกระสุนแล้วยังมีระเบิด
ระเบิด
ระเบิดไฟระเบิดน้ำระเบิดดิน
ระเบิดควัน
ระเบิดควันมีทุกอย่าง
ครับ